สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองมาเล่น game หมูโหดกระโดดถีบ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  คราวที่แล้วเล่นล่าสุดได้ 84 คะแนน มาดูกันนะคะว่าคราวนี้จะทำคะแนนได้เยอะกว่าเดิมไหมนะ เอาล่ะเริ่ม game นี้เล่นง่ายมากเลยนะคะ แค่กดซ้ายบ้าง ขวาบ้าง กระโดดบ้าง ก้มบ้าง แค่นี้เองง่ายๆเลย ฮึบมาเลยเจ้าหมาป่า ยักษ์ ฮึบ นี่นะแล้ว game นี้สามารถแย่งอาวุธจากศัตรูมาได้ด้วยนะคะ เห็นไหมแย่งตะกร้าโยนใส่หมาป่า มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฮึบหลบนี่นะกระโดดเตะเอาไม่โดน เข้ามาเลย เราได้ขวานมาแล้วชะ ฮึบ ตาตัวเลื่อย นี่นะ ได้เลื่อยแล้วอ้าหมานางฟ้าอ่ะชึบ เอาโดนซะงั้น นะหมาจรวดนี่แน่ ยับ นี่แน่ ได้เลื่อยมาอีกแล้วซับ ยับ หมาจรวดอีกแล้ว ทำไงเนี่ย ฮึบ นี่นะ ติดคาต้นไม้เลยสยองจริง game ไม่น่ารักเหมือนภาพเลยเนาะ น้อยโดน โอ้ยเริ่มเจ็บแล้ว นี่นะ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  ยักษ์อะ ตัวบินบินนี่น่ารำคาญมากๆเลยเนี่ยอ้ายไม่โดน เฮ้ยเอาโดนซะงั้นมานางฟ้าอีกแล้ว ก้มโอเค ฮึบ คุณป้า อายะ56แล้วอีกนิดเดียวได้ตะกร้ามาแล้วโยน ฮึบนี่นะตู้มเราได้ขวามาแล้วชับชับชับ game มันก็โหดเนาะ เอา ซะงั้น เฮ้ยเริ่มเยอะแล้วอ่ะ80แล้ว80แล้ว เย้84แล้ว เอออ้า สังงั้น เออ เออเอารอด อ้าตกใจหมดบ้าจริง เออ บางทีก็สงสัยนะว่าทำอะไรลงไป อ่ะ นี่อ่ะ โอ้ยเหลืออีก4 ขีด โยนนี่แหละ อ๊บ นี่กดรัวๆมากเลยเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ว่ากดอะไรลงไปอ้ายเจ็บ เออ เออโอเคอ้ายเหลืออีก2 ขีดอย่า อ้าย116คะแนนเอง คนที่ทำคะแนนได้สูงๆนี่เก่งมากเลยเนาะ เฮ้ยก็ลองกันได้นะคะกับ game Spawn Up ไม่ยากเลยสนุกด้วย ฟรีด้วยเนาะ